นี่กับช่อง Copter TV นะครับ วันนี้เราจะมาอัดเกม Stick Dragon นะครับ เป็นเกมซุปเปอร์ไซย่าเหมือนเกมที่แล้วเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะ
เยอะไหม
เราจะสุ่มนะคะว่าได้เล่นกับตัวไหน ฮะ สุ่มแค่นี้ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนผมเคยเล่นไปแล้วครั้งก่อนนะ ผมสู้กับตัวนี้ไปแล้วนะครับ ครั้งก่อนตัวแรกเลย
ดูแบบนี้ครับ
อันนี้อีกเกมหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน เอานะ ผมชนะครับทุกคนเล่นกันสามตาเหมือนเดิม ไม่เสียงก็ต้องขออภัยนะคะ
ไป
เล่นต่อได้สุ่มได้เล่นกับตัวอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ก็เคยเล่นไปแล้วครั้งก่อน
อย่าว่าน้องเลย
หาย
ผม นะครับทุกคน ผมเอาใจมันแบบรัวๆ ยศครับ ชนะอีกแล้วครับ เอาใหม่เล่นใหม่ เล่นกับตัวอะไรครับคราวนี้โอ้โห
ตัวนี้ยาก
ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเลย
ฆ่าฆ่าครั้งเดียวตายนะครับตัวนี้ แบบถ้าเราโดนเขายิงครั้งเดียวเราตายเลย เฮ้ย เล่นเล่น
ผมหลบได้ครับทุกคน เออเออเออตาย เอาใหม่ต้องชนะวันนะคะ
ไม่ต้องก็ได้นะลูก
หายมา โอ้
ตัวเดิม รอบสุดท้ายจะชนะไหมเนี่ย
เลือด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 
เอาขึ้นไปรับกระสุนมันทำไมวะ เออ ชนะครับทุกคนขอเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วพอเลยดีกว่า
หายมามามา หายหายมา
ถ้ามีเสียงขอไปนะครับ
โอ้ไปหาแกล้งเพื่อนเรา
อะพืออะพูอะพูอะพูอะหาย
ถ้ามีเสียงต้องขอไป
อย่าไปหาแกล้งน้องอย่างนี้โส นะครับ
อ๋อเดินเดินมารับกระสุนไป ตัวผมก็กระเด็นเอาชนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ